สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาแปลปฏิทินหลวงปู่สวง ของวัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ แอดก็จะแปลให้เป็นแบบตรงงวดแล้วก็ข้ามงวดนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดยังไม่มีปฏิทินหลวงปู่สวงก็สามารถดูที่ช่องเลขพาเฮงได้นะครับ จะเป็นคำนมัสการหลวงปู่สวงนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรหลวงปู่สวงไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ งวดที่ผ่านมา แนวทางในการแปลปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ ที่แอดแปลให้เข้าที่แบบตรงงวดนะครับ มาตัดเล่นใน 4 ตัวนี้ก็เข้าไปที่ 79 นะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาตามกันต่อนะครับสำหรับงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ จะแปลให้แบบตรงงวดแล้วก็ข้ามงวดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มีปฏิทินหลวงปู่สวงก็สามารถตามได้นะครับ แคปหน้าจอเก็บไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าปฏิทินของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ หวยออกวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ตรงกับวันเสาร์ เดี๋ยวเราไปดูแบบตรงงวดก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขในปฏิทินแบบตรงงวดนะครับ ตัวที่เห็นเด่นชัด ตอนนี้ก็จะมีหมายเลข 3 นะครับ หมายเลข 5 และก็หมายเลข 8 และในระหว่างเลข 3 กับเลข 5 นะครับ ก็จะมี กลมๆ อยู่ภายในหมายเลข 3 นะครับ แอดให้เป็นหมายเลข 0 กับหมายเลข 9 นะครับ ตัวเลขในปฏิทินแบบตรงงวด ก็จะมี 3 9 0 5 8 นะครับ แนวทางการแปลปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ ครับให้เราไปดูแบบข้ามงวดนะครับ ท่านผู้ชมท่านใด ที่ยังไม่มีปฏิทินหลวงปู่สวงก็สามารถแคปหน้าจอเก็บไว้นะครับ จะให้แบบ แปลแบบตรงงวดแล้วก็ข้ามงวดนะครับ ไว้ดูเป็นแนวทาง ไปเราไปดูแบบข้ามงวดนะครับ ข้ามงวดเป็นของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ นี่นะครับ ตัวเลขที่เห็นเด่นชัด ก็จะมี เป็นหมายเลข 2 นะครับ หมายเลข 2 กับหมายเลข 4 แล้วก็หมายเลข 3 ระหว่างหมายเลข 4 กับหมายเลข 3 นี้ สามารถเป็น เลข 7 ก็ได้เลข 5 ก็ได้นะครับ แต่ให้เป็นเลข 5 นะครับ แต่เป็นเลข 5 แบบข้ามงวดก็จะมีหมายเลข 2 หมายเลข 4 หมายเลข 5 หมายเลข 3 แล้วก็หมายเลข 9 นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขที่แปลได้จากปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ แบบตรงงวดนะครับ แบบตรงงวดก็จะมี 3 9 0 5 8 นะครับ แอดขออนุญาตจับคู่ให้นะครับแอดจะจับคู่ให้ 2 คู่นะครับ จับคู่ให้เป็นที่ 305 นะครับ กับ 903 2 ตัวก็ 05 กับ 03 นะครับ ส่วนการแปลแบบข้ามงวดนะครับ ก็จะมีตัวเลข ที่เราเห็นในปฏิทินก็จะมี 2 4 5 3 9 นะครับ แอดขออนุญาตจับคู่ให้ 2 คู่ ก็จะจับได้ก็คือจะมี 245 กับ 953 นะครับ 2 ตัวก็จะมี 45 กับ 53 นะครับ แนวทางงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ก็สามารถตามได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ